เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า ข้าวที่เรากินเข้าไปแค่คำเดียวเนี่ยมันจะพาเราไปผจญภัยที่ไหนได้บ้าง วันนี้แหละครับเราจะมาติดตามการเดินทางที่ต้องบอกว่าสุดจะอัศจรรย์ของข้าวหนึ่งคำเพื่อไปสำรวจอาณาจักรที่ทั้งซับซ้อนและน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรานี่เองครับ คืออาหารทุกคำที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้หายวับไปเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเริ่มต้นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่าว่าการผจญภัยครั้งนี้เนี่ยจะพาเราไปเจอกับอะไรบ้าง และนี่ก็คือตัวเอกของเราในวันนี้ครับ ข้าวหนึ่งคำทันทีที่ข้าวคำนี้ถูกตักเข้าปากของเด็กชายคนหนึ่งใช่เลยครับ การเดินทางครั้งสำคัญก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว เอาล่ะครับ การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ณ ด่านแรกสุดของอาณาจักรแห่งนี้ อาณาจักรแห่งการย่อยอาหาร ซึ่งก็คือช่องปากของเรานั่นเอง พอประตูเมืองที่เรียกว่าปากเปิดออกปุ๊บ กองทัพฟันก็เริ่มทำงานทันทีเลยครับ ขยันขันแข็งกันมากบดเคี้ยวทุกอย่าง นี่แหละครับคือด่านแรกของการแปรรูปเชิงกล หรือก็คือการย่อยเชิงกล ในอาณาจักรที่น่าทึ่งแห่งนี้ และในจังหวะนั้นเองครับ ก็มีผู้ช่วยคนสำคัญปรากฏตัวขึ้น เขามาพร้อมกับน้ำลายเลยนะครับ และมีชื่อว่าอะไมเลสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนแรกของพระเอกของเรา แล้วอะไมเลสเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันนะ อ๋อ เขาคือผู้เชี่ยวชาญคนแรกเลยครับ ที่เริ่มการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยจะเข้ามาช่วยย่อยสลายแป้งในข้าวให้กลายเป็นน้ำตาล ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยครับ พอผ่านด่านแรกมาได้ข้าวหนึ่งคำของเราก็เดินทางต่อครับลื่นไหลไปตามเส้นทางที่เรียกว่าหลอดอาหาร การเคลื่อนที่นี่มันเหมือนกับการบีบตัวเป็นจังหวะจังหวะที่เราเรียกว่า peristalsis เพื่อมุ่งหน้าไปยังด่านต่อไป ซึ่งก็คือกระเพาะอาหารนั่นเอง และแล้วข้าวหนึ่งคำก็เดินทางมาถึงด่านที่ต้องบอกว่าท้าทายสุดๆแล้วครับ นั่นก็คือกระเพาะอาหาร หรือที่เราอาจจะเรียกกันเล่นๆได้ว่าห้องกรดนั่นเอง โอ้โห สภาพแวดล้อมนี่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ จากในช่องปากที่ดูนุ่มนวล ตอนนี้ข้าวหนึ่งคำต้องมาเจอกับห้องที่ปั่นป่วนสุดๆ เต็มไปด้วยกรดไฮโดรคลอริกที่เข้มข้นมาก เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งจริง ๆ และในห้องกรดนี้เองครับ ที่ข้าวหนึ่งคำได้เจอกับผู้เชี่ยวชาญคนใหม่ เขาคือเอนไซม์เพปซิน ที่บอกเลยว่าชอบสภาวะกรดแบบนี้มาก และก็มีหน้าที่เฉพาะทางที่สำคัญมากๆด้วยครับ หน้าที่หลักๆ ของเปปซินก็คือการย่อยสลายโปรตีนชิ้นใหญ่ ๆ ให้มันเล็กลงไปอีกครับ ถึงแม้ว่ากระบวนการนี้มันจะดูวุ่นวายปั่นป่วนไปหมด แต่มันคือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อร่างกายเลยนะครับ หลังจากออกจากห้องกรดมาได้ การเดินทางก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ ข้าวหนึ่งคำถูกส่งต่อไปยังลำไส้เล็ก ที่นี่แหละครับ ดินแดนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้าย หลังจากที่ผ่านกระเพาะอาหารมาได้นี่ พระเอกของเราก็แทบไม่เหลือเขาเดิมแล้วนะครับ กลายสภาพเป็นของเหลวข้นๆที่พร้อมสำหรับขั้นตอนสุดท้ายของการแปรรูปแล้ว และที่ลำไส้เล็กนี่เองครับ ที่มีกองทัพผู้ช่วยเหลือแบบ All Star มารออยู่เลย ทั้งน้ำดีจากตับที่จะมาย่อยไขมัน แล้วก็ยังมีเอนไซม์อีกเพียบเลยครับ จากทั้งตับอ่อนแล้วก็จากผนังลำไส้เล็กเอง ที่จะมาช่วยกันย่อยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันให้สิ้นซากไปเลย และนี่คือจุดพีคที่สุดของการเปลี่ยนแปลงครับ จากข้าวคำใหญ่ๆ ตอนนี้ถูกย่อยสลายจนกลายเป็นสารอาหารโมเลกุลเล็กจิ๋วที่ร่างกายพร้อมจะเอาไปใช้แล้ว นั่นก็คือกลูโคส กรดอะมิโน แล้วก็กรดไขมันนั่นเองครับ เอ๊ะแล้วหลังจากนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้นต่อ เรามาดูกันในส่วนต่อไปเลยครับ ซึ่งก็เป็นช่วงที่สารอาหารล้ำค่าเหล่านี้จะถูกดูดซึม ส่วนที่เหลือก็จะเดินทางต่อไปบนเส้นทางสุดท้ายของมัน จุดนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเลยครับ สารอาหารโมเลกุลเล็กๆ พวกนี้จะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือด เพื่อที่จะลำเลียงไปหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ทั่วทั้งร่างกายของเรา ส่วนกากอาหารที่ย่อยไม่ได้ ก็จะเดินทางต่อไปยังลำไส้ใหญ่ครับ ที่นี่จะมีการดูดซึมน้ำกลับเข้าร่างกายอีกครั้ง ก่อนที่ส่วนที่เหลือจริง ๆ จะกลายเป็นของเสีย และถูกขับออกจากร่างกายไปในที่สุด และแล้วการเดินทางของข้าวหนึ่งคำก็มาถึงบทสรุปแล้วครับ เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่าว่า ภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ยังไง และมีเป้าหมายเพื่ออะไรกันแน่ ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าตัวตนของข้าวหนึ่งคำจะสลายไปแล้ว แต่มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันได้แปรเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นพลังงานที่ร่างกายต้องการเพื่อการดำรงชีวิต เห็นไหมครับว่าการเดินทางในระดับเล็กจิ๋วนี้ มันส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน พลังงานที่ได้มานี่แหละครับ ที่ทำให้เด็กชายคนนั้นสามารถวิ่งเล่น เรียนรู้ แล้วก็เติบโตได้อย่างแข็งแรง เรื่องราวทั้งหมดนี้สรุปได้ในประโยคเดียวเลยครับว่า นี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่ และสำคัญอย่างยิ่งยวดของระบบย่อยอาหารของมนุษย์เรานั่นเอง ก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า แล้วอาหารคำต่อไปที่เรากำลังจะกินเข้าไปล่ะ มันจะมอบพลังงานแบบไหน และจะสร้างการผจญภัยอะไรให้กับร่างกายของเราอีกบ้าง